ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ ศึกยังไม่ใช่สไลด์ที่ผมเสนอเลย
ว่านะครับจะรับผิดชอบนะครับเกี่ยวกับพิธีการคนเข้าเมืองนะครับและการกระทำผิดของคนต่างด้าวนะครับในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะครับจะมีด่านตรวจคนเข้าเมืองที่รับผิดชอบทั้งที่3ด่าน
สิ่งนี้สามารถที่จะทำให้ชาวบ้านให้ความร่วมมือกับฝ่ายเราเป็นอย่างดีนะครับในส่วนของ
ตรงนั้นก็คือร้อยตชดหมวดตชดนะครับของ 46 นะครับและก็น้องทหารพรานที่ตั้งอยู่
ผลหรือจับกุมมาและท่านดำเนินการตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมยังไม่รู้ แต่ถ้านับจากนี้ไปนะครับเมื่อผมมาพูดแล้วเนี่ยถ้ามีเคส5คน10คน15คน ไหนผู้ใหญ่อยู่ไหน นี่เรือใครเนี่ยเรือเราหรือเรือชาวบ้าน เรือของชาวบ้าน ไม่ยกเรือได้ไหมแต่ว่าเอาเครื่องออก
นั้นได้
ไม่เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าภาคคนเดียวมันฟังมันไม่คือมันปัญหามันตอนนี้ มันต้องมาเนี่ยมันต้องมาก็ โอเคแต่ว่าต้องคุยเขาชัดเจนด้วยว่าห้ามเด็ดขาด
นี่เราเรียกประชุมหมดแล้ว
ส่งให้อำเภอ เลยพยายามจะเข้าป่า
จุดนี้เคยเจอได้ตัวแบบที่ว่า มีไหมเพราะ
ไม่เคยครับไม่เข้ามาเลย
น้ำมันเยอะอย่างนี้หลายเดือน
ผมบอกเลยว่าเจ้าของบ้านมาห้ามปรามครับเดี๋ยว
นี่ปกติมันใช้งานอยู่ไหม ถ้าผมไม่ทางโรงพยาบาลจะนำไปทุกวัน แล้วใครกินข้าวใครหาอาหาร
เราสั่งอาหารกล่อง